ก็แล้
เอาละครับวันนี้กันด้วยครับผมปรีชาครับ นี่คือเกม Robot
มีบุญคุณช่วยชีวิตข้า
ที่
คำพูดท่านได้
part 2นะ
อีกอย่างหนึ่ง
ตามจริงมัน ต้องขอโทษด้วยพูดชื่อผิด มันชื่อว่าเกม RUNBOT เสียงลงน้อย โว้จ้ะ
อย่าทิ้งอะไรเอาไว้อีกเลย
เอาละคล่องแล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกคล่องแล้ว ไม่ต้องบอกบอกแล้วไง โว้ โว้ ไม่ใช่ฟูเซเดอร์นะขอบอก โอ้โห ว้จ้าโอ้โห โว้ สีม่วงครับสีม่วงแจ่มมาก เฮ้ยอ๋อ skill มันเขียนมาบอกว่าเราสามารถกระโดดแล้วก็ยิงเลเซอร์ของเราไปได้ด้วยนะ เดี๋ยวลองเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวไหนลองกระโดดใกล้ๆดูออกกระโดดใกล้ๆก็ได้ มีเคล็ดลับ อาจจะมีเคล็ดลับโดดใกล้โดดไกลโดดกลาง จู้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  อ้าวกูก้มลง อันนี้ก็สามารถทำได้ครับ เอ้ยเอ้ยสีม่วงต้องการสีม่วงด่วนเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บ จุ๊บเก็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 บ โอ้จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ โอ้จุ๊บจุ๊บ มาเลยดิเดี๋ยวสไลด์โอ้โหสไลด์ไม่ดู ไม่ใช่สไลด์ไม่ทัน มาเลยเด็กกระจกมาเลย มาเลยอู้ นี่คือกระโดดไกลนะครับมันจะเอามือไปค้ำตรงที่กระโดด วู้ มันจริง วู้ เสร็จโกละ ชนะใสๆ โอ้โหโหแถวนี้เยอะกัน เยอะเหมือนกันวะ ห่วงลูกพลังงาน สีม่วงนั่นไงสีม่วงอยู่นั่น ไม่ยอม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  เอาละโอ้โหโหโหเฮ้เฮ้ โอ้โห เฮ้ย เสียสมาธิเพราะตัวนี้ โอ้ เสียสมาธิเพราะตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้สีม่วงสีม่วงอีกแล้วเก็บตัวนี้ด้วยครับ เอาละได้เวลาดิ่งลง มัน อ้าว เขานี่มีลูกนี้เก็บแล้วครับ ทีแรกมันอาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นสีม่วงสีม่วง มันจริงเลย โอ้ยยิงแม่งเลยเกะกะ โอ้โห โอ้ยเรามีอะไรสำรองวะอ๋อเพราะเราเก็บอันนั้นไปดิ อ๋อมันถึง พลังงานสำรองเราเก็บไปงั้นไงเมื่อ part ที่แล้ว ขี้เกียจยิง เดี๋ยวมองเท่ง นี่แหละ สีม่วงมา ต่อ อ้าวกูก็อยู่ข้างนี้แล้วเนี่ย โอ้ ขึ้นนะครับ ขึ้นอุ้ยกูยิงตอนไหนอะ ยิงตอนไหนอะ งงแล้วเนี่ย ตุ้ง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  จู้ฮู้ป่ะ โอ้ ฮู้โอ้เฮ มาเลย อันอยู่แล้วเขาเรียกว่าไอ้ ลูกเร็ว ยิง โอ้ โหจะขึ้นจะลงก็ไม่บอกกันนิสัยไม่ดีชะมัด โอ้โห เอายังไงอ๋อกระโดดไปอีกฝ้า ตรงนั้นมันคงเป็น ลางๆลง มันมีเทียนนี้ สินะ สินะ โย วู้ฮู้ วู้ฮู้ เก็บเก็บเก็บ เก็บ โหยิงเลย ทำให้เสียสมาธิ เดี๋ยวบัดเดี๋ยวบัด เดี๋ยวโอ้ยตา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 ย โอ้ยตายอย่างเฉียด เอาโดนลงไปในท่ออีกแล้วครับฟิว ไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วง โอ้โหโหดโหด โอ้ โหดว่ะแสงเลเซอร์ถ้าโดนนี่จะเกิดอะไรขึ้นตัวเขาไม่มีแล้ว จบเพลงกันไปเลย โอ้ ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้อีกแล้วอะ โอเคผมขอตัดพา